Multiverse ไง มีคนตั้งสมมติฐานว่ายังมีห้วงจักรวาลอื่นนอกจากโลกที่พวกเราอาศัยอยู่ โรโบโกะคนนี้อาจจะมาจาก world line หรือเส้นโลกอื่นน่ะ
โรโบโกะจากเส้นโลกอื่น
หมายความว่ายังไงนะโอ้โห
มันคืออะไรกันเนี่ย
ในที่สุดก็รู้สักที ว่าทำไมพวกเราถึงถูกพามาที่นี่
แบบนี้ค่อยน่าตื่นเต้นหน่อย
อย่ามาหัวเราะคนที่พยายามปกป้องพวกพ้องอย่างสุดกำลังเชียวนะพวกแก
แกน่ะตายไปแล้ว
นายท่านเจ้าค่ะ อุ๊ยวายขอโทษนะคะ
สวัสดีนะเพื่อนรัก เลยอมกินขนมอดกินขนมก่อนมา
ยังไงซะโรโบโกะก็เป็นดาราสาวเจ้าบทบาท
โรโบโกะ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 
แย่แล้วค่ะนายท่าน
ทำไมเหรอโรโบโกะ
ดาบพิฆาตอสูรจะฉายหลังเรา5 วันนะคะ
เอาเวรกรรม